โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สวัสดีเราก็มาอยู่ในเกม AFK Journey กันอีกครั้งนะครับ และสำหรับคลิปในวันนี้ ผมก็จะมารีวิวประสบการณ์การใช้ซินแบดในวันแรกนะครับ ว่าหลังจากใช้ตัวละครตัวนี้แล้วผมรู้สึกยังไงนะสำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับเรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ จากที่ผมได้ทดลองใช้นะ ผมรู้สึกว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ออกแบบมาค่อนข้างดีเลย ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ gameplay นะครับ รวมไปถึงความสามารถตัวละครที่สามารถใช้ลงคอนเทนต์ได้หลากหลาย ดังนั้นถ้าเพื่อนๆที่เป็นสายเติม รวมไปถึงเพื่อนๆที่เตรียมตัวมาพร้อม ผมคิดว่าตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่จัดได้นะ ซึ่งถ้าให้จัด tier ผมว่าความน่าสนใจของซินแบดเนี่ยน่าจะอยู่ระดับใกล้เคียงกับน้องเลนย่ากับลุง ulmus ที่เป็นตัวละคร pick up ระดับ A จากซีซั่นที่แล้วนะครับ และอีกหนึ่งเหตุผลที่ผมคิดว่าเพื่อนๆเปิดได้เนี่ยก็เพราะว่าซีซั่นนี้มันจะมีตั๋วสลับระดับตัวละครประจำซีซั่นอยู่เพื่อนๆ ซึ่งตัวละครเกรด A เนี่ยมันก็จะมีอยู่1ใบนะครับ แล้วก็ตัวละครเกรด S ก็จะมีอีก1ใบ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆสามารถดันซินแบดไปสุดได้นะครับ ต่อให้มันกาก มันไม่เก่งไม่ได้ใช้ยังไง สุดท้ายแล้วเพื่อนๆก็ยังสามารถสลับซินแบดไปตัวละครเกรด A ตัวอื่น ที่จะมาในซีซั่นนี้ได้อยู่ดีนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็มาดูรีวิวซินแบดกันเลยดีกว่าเพื่อนๆ มันน่าสนใจมากน้อยขนาดไหนนะครับ จากที่ผมได้ใช้มานะ แน่นอนว่าวิธีที่จะเอาให้เพื่อนๆดูง่ายสุดเนี่ย ผมก็จะเอาไปทดสอบแต่ละคอนเทนต์ในเกมให้เพื่อนๆได้ดูนะครับสำหรับซินแบดผมนะครับตอนนี้อยู่ระดับดีเลิศ1แล้วก็อาวุธบวกถึงขั้น 15 นะครับ เรียกได้ว่าความสามารถอาวุธเนี่ยใช้งานได้หมดนะ แต่ในส่วนของเครื่องรางผมยังไม่ปลดล็อกนะเพื่อนๆ ยังไม่มีสักชิ้นเลยนะครับ ดังนั้นสิ่งที่เพื่อนๆเห็นในคลิปนี้ ถ้าผมสามารถปลดเครื่องรางได้ครบ มันจะดีขึ้นกว่านี้อีกนะ แล้วก็นอกจากนี้ในส่วนของ skill รู้สึกว่ามันจะมีการปรับด้วยเพื่อนๆ จากที่ผมได้รีวิว skill ไปใช่ป่ะ ที่อาวุธเลเวล3กับเลเวล4เพื่อนๆ เหมือนจะมีการปรับ balance นะครับ เพราะตอนแรกที่เลเวล3เนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันจะสามารถลด Attack ทบไปได้อยู่ที่ 10% นะครับ แล้วก็ทำให้ศัตรูโดน damage แรงขึ้น 5% แต่ตอนนี้เนี่ยมันเพิ่มมา 2 เท่าเลยเพื่อนๆ สามารถลด Attack ได้ถึง 20% นะครับ แล้วก็ทำให้ศัตรูโดน damage แรงขึ้นได้ถึง 10% แต่มันจะมา nerf ในขั้นที่ 4 ลงเพื่อนๆ ความสามารถลด Attack ของผู้โจมตี สามารถลดได้สูงสุดอยู่ที่ 30% จาก 40% นะครับ จะเห็นได้ว่ามันหายไป 10% นะ และเพิ่ม damage ในส่วนของผู้ป้องกันจาก 20% ก็จะลดลงเหลือ 15% เท่านั้นนะครับ ดังนั้นถ้าดูจากตรงนี้เนี่ย ตอนนี้นะ อัพมาถึงเลเวล3ถือว่าค่อนข้างคุ้มค่าเลยนะครับ แต่ถ้าใครที่มีกำลังทรัพย์มากพอ เพื่อนๆก็ควรจะดันอาวุธให้ถึงเลเวล4หรือว่าตีบวกให้ถึง 15 นะครับ อ่ะโอเคก็กลับมาที่คอนเทนต์บอสแดนฝันนะครับสำหรับมังกรเนโคครับ วันนี้เนี่ยทีมที่ดีที่สุดที่ผมตีได้นะ line up ที่ใช้จะมีเป็นลิลี่เมย์นะครับไลเนีย ทาลีน โคโค่แล้วก็มีโคล่านะ ส่วน artifact ที่ใช้ของทีมนี้นะครับ ผมจะใช้เป็นคาถาเขียวขจี damage ที่ทำได้จะอยู่ที่ 4,733 ล้านครับ ส่วนทีมซินแบดที่ดีที่สุดนะครับ จากที่ผมลองมา ก็จะเป็นอันบนสุดนี้เลยครับ ทีมซินแบดกับน้องเลนย่านะ damage ที่ทำได้ต้องบอกว่าใกล้เคียงกับทีมคะแนนดีสุดของผมเลยนะ เพราะมันอยู่ที่ 4,490 ล้านครับ หรือจะปัดขึ้นเป็น 4,500 ล้านก็ได้นะ มันก็เป็นเลขกลมๆที่ดูง่ายดีนะครับสำหรับ line up ทีมนี้ <laughs> จะแปลกนิดนึงเพื่อนๆ จะจัดเป็นเหมือนดาว 5 แฉกนะครับ หน้าสุดจะเป็นคูเกอร์นะครับ ส่วนด้านซ้ายก็จะมีซินแบดกับน้องโคโค่ ซึ่งโคโค่จะมีเครื่องรางครบเซตนะครับ แล้วก็เอา buff ส่งให้ซินแบดครับ ส่วนด้านขวาก็จะเป็นน้องมิโคล่านะครับ แล้วก็หลังสุดจะเป็นน้องเลนย่านะ artifact ที่ใช้ของทีมนี้ผมจะใช้เป็นคาถาก้องกังวานนะครับ ส่วน damage ที่ทำได้ ผมมองว่าซินแบดเนี่ย damage ไม่ผิดหวังเลยเพื่อนๆ โดย damage สูงสุดของทีมนะครับจะอยู่ที่น้องเลนย่า 2,122 ล้านครับ ส่วนซินแบดได้ถึง 1,447 ล้านเพื่อนๆ ซึ่งซินแบดที่ผมใช้นี้ย้ำอีกครั้งว่ายังไม่มีเครื่องรางนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็มาดู replay ทีมนี้หน่อยละกัน อ่ะนี่เลยครับ ก็สำหรับทีมนี้นะครับบอกเลยว่า support เนี่ยสำคัญมากเพื่อนๆ ทั้งมีโคล่าแล้วก็โคโค่เลยนะ ที่สำคัญทีมนี้เนี่ยจะเป็นทีมสายกายภาพนะครับ เพราะว่า damage หลักของเราจะเป็นเลนย่าแล้วก็ซินแบดนะ กับอีกหนึ่งตัวที่ขาดไม่ได้ของทีมกายภาพก็คือคูเกอร์นะครับ แล้วประเด็นคือทีมนี้เนี่ยเรามีมอลเลอร์ครบ 3 ตัวนะครับ มันก็ได้โบนัสสังกัดเพิ่ม Attack กับพลังชีวิตได้อีก 10%ด้วยนะ ดูครับ แล้วเนี่ยตัวประชิดเรา 4 ตัวนะครับ โอ้โห ออร่ามิโคล่านี่คือแบบลุมใส่บอสเต็มๆนะ เรียบร้อยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะ ส่วนทีมอื่นที่ผมลองนะครับ ก็จะมีเอาไปลองกับทีมไลท์แบเลอร์ผสมลีดี้เมย์นะ กับอีกทีมหนึ่งก็จะเป็นไลท์แบเลอร์ผสมกับแสงมืดนะครับ อย่างไลเนีย แล้วก็เฟเลสโตนะ damage ที่ทำได้เนี่ยก็ตามนี้เลยนะครับ อยู่ที่ประมาณเกือบเกือบ 4,000 ล้านนะ เดี๋ยวเรามาดู damage จากทีมไลท์แบเลอร์แล้วก็แสงมืดก่อนนะครับ จะเป็นเฟเลสโตแล้วก็ไลเนียนะ ก็สำหรับทีมนี้ครับ damage ที่ทำได้สูงสุดเนี่ยจะเป็นโคลินครับ 1,447 ล้าน ซินแบด 1,053 ล้านนะครับ ซินแบดนี่คือ damage เยอะนะครับเพื่อนๆ ไม่ได้น้อยนะ temesia 662 ล้านนะครับ แล้วก็เฟเลสโต 579 ล้านครับ ส่วนอีกทีมหนึ่งนะครับ จะเป็นทีมน้องลิลลี่เมย์ damage ของทีมนี้สูงสุดจะอยู่ที่ลิลลี่เมย์ครับ 1,771 ล้าน แล้วก็อันดับ 2 จะเป็นซินแบดนะครับ 152 ล้านเพื่อนๆ ก็สรุปนะครับบอสมังกรเนโคซินแบดถือว่าเป็นหนึ่งในตัวละครที่สามารถใช้งานได้ค่อนข้างดีนะ แต่ตรงนี้ผมย้ำอีกครั้งหนึ่งนะเพื่อนๆซินแบดเนี่ยเป็นตัวละครสายกายภาพนะครับ ถ้าเราเล่นไปถึง phase สุดท้าย ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่า debuff กับ damage ของซินแบดจะยังเป็นตัวละครที่ติด meta น่าใช้งานอยู่หรือเปล่านะครับอ่ะโอเคก็สำหรับบอสแดนฝันจบไปนะครับ แล้วก็ต่อมาเดี๋ยวเราก็มาดูคอนเทนต์ arena แล้วกัน ผมก็ได้มีไปลองมาครับ โดยศัตรูเนี่ยจะเป็นทีมไวเดอร์นะครับ ผสมกับวาร่านะทีมนี้สำหรับ combo ที่ผมใช้ อันนี้เนี่ยต้องการให้ซินแบดกับลิลี่เมย์ combo เก็บไปสักหนึ่งตัวก่อน เพื่อที่จะทำการ snowball ฝั่งตรงข้ามนะอ่ะเดี๋ยวเราก็มาดู replay ครับ ก็เดี๋ยวผมปลดไม่คูณก่อนนะครับ นี่เลย เนี่ยผมตั้งใจให้ซินแบดกับลิลี่เมย์นะครับมาลุมลิลี่เมย์ของเขานะ ซินแบดโดดมาแล้วครับ โดดมาประเมินสถานการณ์นะครับ ก่อนที่จะพุ่งกลับเข้าไปทำเครื่องหมายนะ แต่ว่าตรงนี้สวยเพื่อนๆรับ <laughs> จุดที่ซินแบดเนี่ยเขาไป mark เครื่องหมายผู้ป้องกันนะครับ มันคือโทราน แล้วโทรานเนี่ยมัน ulti เสร็จพอดีเพื่อนๆ จะเห็นได้ว่าซินแบดเนี่ยขิดหายไปเลยนะ แต่ก็ถือว่ายังโชคดีนะครับ เพราะว่าที่เหลือเนี่ยทีมยังกลับมาได้เพื่อนๆก็อันนี้เนี่ยถือว่าซินแบดก็ไม่ได้ช่วยทำอะไรมากเท่าไหร่นะ ต่อมา fight ที่ 2 ครับ fight นี้เนี่ยผมลองเอาซินแบดนะครับมา combo กับไลเนียเพื่อนๆ ผมบอกเลยว่าคู่นี้เนี่ยค่อนข้างน่าสนใจนะ เดี๋ยวเราก็มาดู replay กันดีกว่าครับ นี่ครับ ไลเนียนะครับสลับที่ เอาคาโรลีนามานะ แล้วคาโรลีนาตายแล้วครับซินแบดถอยมาประเมินครับ แล้วก็ทำการ mark ลิลี่เมย์นะครับ เสร็จแล้วก็ย้ายไป mark เอรอนต่อครับ เอรอนเนี่ยโดนเครื่องหมายผู้ป้องกันนะ ก็จะโดน damage แรงขึ้นนะครับ อ๋อใช่แล้วก็เครื่องหมาย mark ซินแบดถ้าเพื่อนๆปลดอาวุธประจำตัวแล้วนะครับ เวลาที่เขาไป mark ผู้โจมตี ถ้าผู้โจมตีทำการโจมตีปกติมากกว่า skill เขาก็จะลด attack speed ได้ด้วยนะ แต่ถ้าใช้ skill สร้าง damage มากกว่า ก็จะเป็นลดการ gen gauge นะครับ ซึ่งบอกเลยว่าส่งผลต่อรูปเกมโคตรๆ แล้วก็เนี่ยสุดท้ายก็คือไลเนียมัน warp สลับ warp ออกไปนอกมิตินะมันเลยนานนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดู fight สุดท้ายครับสำหรับ fight สุดท้าย อันนี้ก็ถือว่าเด็ดเพื่อนๆ เดี๋ยวเพื่อนๆลองดูนะ combo ซินแบดโคตรแรง นี่ครับ เริ่มมานะครับ ผมใช้เลนย่านะครับ โดดเข้าไป แล้วเพื่อนๆดูฝั่งเราให้ดีซินแบดนะครับทำการ mark วาร่า นี่ครับ พุ่งเข้าไปตีโผ เมื่อกี้ฮิตเดียวปะ70,000เพื่อนๆ <laughs> 73,000นะครับ หายไปเลยนะวาร่า เอาจริงมันแรงครับมันแรง เนี่ยซินแบดก็ถ้าซินแบดเก็บศัตรูได้เนี่ยผมบอกเลยว่าทีมเราเนี่ยมันจะค่อนข้างเป็นแบบ snowball เลยเพื่อนๆพอซินแบดเขาจะทำการกระโดดไปข้างหลังนะครับแล้วก็ประเมินสถานการณ์เพื่อทำการ debuff รอบใหม่นะแล้วถ้าศัตรูมันโดน debuff รอบ 2 ถ้าเป็นผู้โจมตีจะโดนลดโจมตีทบไปอีก 30% บวกกับค่าตั้งต้นก็คือ 60% รวมแล้วเป็น 90% นะครับแทบจะพูดได้เลยว่าไอ้ผู้โจมตีเนี่ยตอนนี้คือไม่มี damage เลยนะส่วนผู้ป้องกันก็จะโดน damage เพิ่มขึ้นอีก 15% นะครับรวมแล้วก็จะเป็น 55% ต่อให้ถึกแค่ไหนผมบอกเลยว่าถ้าโดน mark เข้าไปรอบ2เนี่ยยังไงก็ไม่รอดนะสำหรับซินแบดในโหมด PVP ผมว่าเป็นตัวละครที่ใช้งานได้ดีค่อนข้างเก่งเลยถ้าเพื่อนๆยอมลงทุนกับเขานะครับแล้วประเด็นคือ PVP ที่เราลองเนี่ยเพื่อนๆเป็น arena ปกตินะและถ้ายิ่งเป็น arena ชั้นเลิศนะครับผมว่าซินแบดเนี่ยมันน่าจะมีพื้นที่ให้เล่นมากขึ้นกว่าเดิมอีกเพราะฝั่งศัตรูเขาไม่สามารถเอาตัวละครที่แข็งแกร่งที่สุดมาอยู่ในทีมเดียวกันได้แล้วนะครับเขาจะต้องทำการกระจายแยกเป็น3ทีมเพราะฉะนั้นเราก็สามารถเอาซินแบดไปลง position ที่จะได้เปรียบศัตรูได้แบบไม่ยากนะครับแล้วก็สุดท้ายผมก็จะเอาซินแบดมาลองกับบอสปฐมกาลครีปเปอร์โรคระบาดนะครับเดี๋ยวมาดูว่าจะสามารถทำ damage สู้กับทีม top meta ตอนนี้ได้หรือเปล่านะเดี๋ยวผมขอลองทีมเมื่อวานก่อน ที่ได้ damage สูงสุดนะครับ line up ก็จะเป็นตามนี้เลย จะมี มาริลีนะครับสโมกี้ alsa โคลิน แล้วก็โลวานนะเดี๋ยวผมลองทีมนี้ก่อนเลยนะทีมเมื่อวานนะครับโอเคคิดว่าถูก setup ก็ทีมนี้อย่างที่บอกในคลิปนะครับต้องลุ้นดวงด้วยเพื่อนๆ <laughs> ถ้าดวงไม่ดีเนี่ย damage มันก็เบานะ damage ต่างกันหลัก10 ล้านได้คือแบบไม่แปลกเลยอะ คลื่นซัดสาดไป อ๋อใช่แล้วก็ถ้า เราสามารถปลด resonance ไป540ได้นะครับ มันจะเดือดขึ้นอีกเยอะเพื่อนๆเพราะว่าไอ้ artifact คลื่นเนี่ย จากที่มันต้องเก็บ5 stack ไม้ตายใช่ป่ะมันจะเหลือแค่4 stack ไม้ตายนะครับ คลื่นมันจะแบบถี่กว่าเดิมอีกแบบเยอะมาก สาดไป ก็เดี๋ยวผมเอาทีมอื่นให้ดูนะครับมันมีอยู่นะจริงๆไปดูในคลิปที่ผมทำไว้ได้นะครับผมก็มีลง ทีมยอดนิยมนะครับที่เขาสรุปมาให้แล้วด้วย มีเกือบทุกเผ่าเลยนะครับ โอเค 5,000 ล้านละ damage น่าจะเยอะกว่าเมื่อวานพอสมควร น่าจะถึง6
経験に勝るものはない。
ที่3นะครับ damage ที่ได้เอ้ยเดี๋ยวทำไมโคลินผมดวงไม่ดีนะดวงดีสุดมัน 4,500 ล้านเพื่อนๆคิดดูถ้าดวงดีก็ damage น่าจะบวกอีกประมาณ 500-600 ล้านได้เลยนะครับก็เดี๋ยวรอบนี้ผมจะเปลี่ยนนะครับแล้วก็ใส่ซินแบดเดี๋ยวผมเอา alsa ให้มันได้ buff สโมกี้แล้วกัน เพราะว่า buff สโมกี้มันเป็น buff ลด damage นะครับแล้วก็ได้พลังงานเพิ่มคิดว่าน่าจะมีผลกับ alsa เยอะกว่าอ่ะแบบนี้ครับลุยเลย คือคอนเทนต์ไหนที่มันสามารถใช้พรสวรรค์สกัดได้ครับ ไอช่อง buff ข้างหลัง2อันเนี่ย มีกับไม่มีคือต่างมากเพื่อนๆ เดี๋ยวลองดูนะครับว่าซินแบด จะได้ขนาดไหนแต่เอาจริง Artifact ซินแบด เอ้ยไม่ใช่ Artifact เครื่องรางดิเครื่องรางซินแบดมันก็แบบไม่ได้ส่งผลกับทีมเท่าไหร่นะครับมันส่งผลแค่ซินแบดตัวเดียวอะ artifact ของซินแบดมันไม่ได้แบ่งใครไง อ่ะก็หวดไปเรื่อยๆครับ ก็สำหรับ artifact นะครับใครที่ยังปลดไม่สุดเนี่ยเพื่อนๆผมแนะนำให้ปลดให้สุดไปเลยนะไอ้คาถาคลื่นเนี่ยเพราะบอกเลยว่าน่าจะได้ใช้เยอะครับ เอาจริงคือใช้แค่บอสสลามผมว่าก็คุ้มแล้วล่ะ แล้วประเด็นคือการปลดเลเวลเพิ่มเนี่ยมันจะทำให้ damage ของทีมที่ได้ต่างกันแบบเห็นได้ชัดมากนะครับคนที่ปลดตันกับคนที่ปลดไม่ตัน เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้ปลดเนี่ยก็ปลดได้นะเพราะจริงๆตอนเนี้ยอันหลักๆที่ใช้นะครับก็มีอยู่3อันมั้ง ตอนนี้ก็ damage นะครับจะ 5,000 ล้านแล้ว damage ก็น่าจะไม่เท่าทีมมาริลีนะแต่ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ
手伝ってくれてありがとう。
โคลิน 3,000 ซินแบด500แล้วก็ alsa 900เดี๋ยวผมลองอีกทีขอลองทีมซินแบดอีกรอบนึง โคลินผม damage น้อยมากเลยเดี๋ยวคราวนี้ผมลองสลับเอา alsa มาอยู่ข้างหลังนะครับแล้วก็ซินแบดแทนที่มาริลีไปเลย รอบสุดท้ายนะครับของวันนี้ที่จะลองได้ ผมว่า damage เยอะไม่เยอะต้องดูโลวาน ว่ามันแบบ ไป spam stamina ให้โคลินหรือเปล่าแค่นั้นเลยจริงๆทีมเนี้ย เนี่ยถ้าอยู่เป็นก้อนแบบเนี้ยดี โอเค35วิประมาณ 3,400 ล้าน เหมือนจะดูดีกว่าเมื่อกี้นะครับ หรือเปล่า 4,000 ล้าน10วิไหวไหมเนี่ย ก็ดูดีกว่าเมื่อกี้นิดนึง
経験に勝るものはない。
5,700 ล้านนะครับคือถ้าดูจากตรงเนี้ย ผมว่ามันก็เอาแทนมาริลีได้อยู่เพื่อนๆถ้าใครที่ไม่ได้ปั้นมาริลีนะครับแล้วก็เปิดซินแบดแต่ถ้ามีก็ใช้มาริลีก็ได้ ซินแบดก็ไม่ต้องก็ได้แต่อันนี้มันแค่คอนเทนต์นี้คอนเทนต์เดียวนะ โอเคครับก็สำหรับคลิปรีวิวซินแบดวันแรกก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะจากที่ผมได้ลองเนี่ยเพื่อนๆน่าจะรู้สึกได้นะว่าส่วนตัวผมค่อนข้างประทับใจกับตัวละครตัวนี้นะครับสาเหตุก็เพราะซินแบดของเรามันสามารถลงได้หลายคอนเทนต์เพื่อนๆตัวซินแบดเองก็ถือว่าทำหน้าที่ได้ดีนะถึงแม้จะไม่ใช่ตัวระดับ top meta ตัวละครที่ดีที่สุดในคอนเทนต์นั้นๆก็ตามแต่ภาพรวมก็ยังถือว่าอยู่ในอันดับต้นๆอยู่ดีนะครับและยิ่งอนาคตเมื่อตัวละครเผ่า Lightbearer มาเยอะกว่านี้นะครับผมเชื่อว่าตัวละครที่สามารถจัดมา combo กับซินแบดมันก็จะหลากหลายยิ่งขึ้นไปอีกนะอ่ะโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันก็ถ้าใครชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์ Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปด้วยส่วนใครที่ตัดสินใจจะเปิดซินแบดนะครับยังไงผมก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนโชคดีเฮงๆเปิดออกรัวๆนะครับจะได้มีตั๋วมีเพชรเก็บไว้ไปรอตัวต่อไปนะก็คลิปนี้เอาไว้เท่านี้จริงๆแล้วครับแล้วเจอกันสวัสดีครับบ๊ายบาย